สวัสดีค่ะ มาคะล่องเรือกับไอ้ Tutaphafan อยู่ในเมือง Rotterdam ค่ะ จากท่าเรือเก่าสิไปท่าเรือใหม่บัดนี้ แต่ก็ไปอีกประมาณ ประมาณสามชั่วโมงค่ะล่องเรือไป อ่ะ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ อากาศดีเด้อค่ะมื้อนี้ อากาศดีดี เรือก็ล่องไหลอยู่ค่ะมื้อนี้มันอากาศดี Moet nog bukken, schat. Moet nog bukken. <laughs> บอกแฟนว่าลอดใต้สะพานนี้ก้มหัวเดี๋ยวแม่โอ้ยมันสูงมันว่าแซวกันยินๆเนาะค่ะเนาะมาค่ะ Is een grote schip? Is een grote schip?
Ja,
Mag hier die kant komen?
ja, ja.
โอเค เรือใหญ่นะล่องผ่านนะคะเด้อเรือขนสินค้า เนี่ย เมือง Rotterdam เนาะค่ะเนาะเมืองท่าเรือ มาตั้งแต่เท่าหรือศตวรรษแล้วค่ะ ระบบทางน้ำมัน Ja, twee schepen. เรือใหญ่เรือใหญ่สองลำสิล่องผ่านเรืออารียาทริกเธอเอ้ยสิไปอีกประมาณสามชั่วโมงนะคะล่องเรือ แต่ว่าอยู่นำ Rotterdam คือกันที่เข้าไปหน้าน้ำอีกฝั่งหนึงไปทางทางตอนใต้ค่ะบัดนี้ โอ้เรือขนทราย The Sun เนี่ย
Ja, zo
สะอ่อนธุรกิจทางน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะโอ้ยเพียบ
Dichte waterboot.
Is wa drinkwater อันนี้ก็เรือขนน้ำเลยค่ะ Drinkwater มื้อนี้ตุ๊กตาก็ไปก็เลยกับแฟนไปโรงพยาบาลมาเนี่ยค่ะมื้อนี้หันแต่เช้าทุกอย่างดีหมดคุณหมอมันก็พอใจบัดนี้ก็อีกปีหน้าค่ะเออตรวจใหม่ก็นึกว่าเพิ่นน่ะเฮอหยุดบ่ก็เพิ่นบ่เฮอหยุดก็เลยบ่หยุดก็ปีหน้าค่อยเจอกัน ระบบร่างกายเนาะค่ะเนาะตรวจเช็คก็บ่ว่ากันอ่ะวันนี้เอ้ยน่ะเสาร์เนาะค่ะเด้อเพราะว่าเจ้าน้องเอ้ยน่ะเข้าเขื่อนกับแฟนเอ้ยเราจังถ่ายเบิ่งมือเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็เอาเรือไปท่าเรือใหม่ค่ะบัดนี้ อันนี้ก็ทางเมือง Rotterdam อีกส่วนหนึ่งค่ะของของทางนาน้ำเนี่ยจ้ะเด้อ